ตลาดสดเทศบาลตำบลพนา เป็นตลาดประเภทตลาดที่มีโครงสร้าง ตั้งอยู่หมู่ที่ 8 ตำบลพนา อำเภอพนา จังหวัดอำนาจเจริญ บริเวณพื้นที่จำหน่ายสินค้ามีทั้งหมด 28 แผง ปัจจุบันไม่มีการดำเนินการจำหน่ายสินค้าบนอาคารตลาด จะมีเพียงการจำหน่ายสินค้าเฉพาะวันที่มีตลาดนัด คือวันเสาร์เท่านั้น
ด้านสุขลักษณะทั่วไป
เทศบาลตำบลพนามีการประกาศใช้เทศบัญญัติเทศบาลตำบลพนา เรื่องตลาดในปี พ.ศ. 2565 ตลาดสดเทศบาลตำบลพนา เป็นตลาดที่มีโครงสร้างและหลังคาตลาดสร้างด้วยวัสดุทนไฟ แข็งแรง ทนทาน และมีความสูงเหมาะสม พื้นและฝาผนังตลาดทำด้วยวัสดุถาวร แข็งแรง และทำความสะอาดง่าย ภายในตลาดมีแสงสว่างและการระบายอากาศอย่างเพียงพอ มีน้ำประปาที่สะอาดไว้บริการอย่างเพียงพอ มีการจัดเก็บสินค้า วัสดุอุปกรณ์เป็นระเบียบเรียบร้อย ไม่กีดขวางทางเดิน มีทางเดินภายในอาคารตลาดที่มีความกว้างไม่น้อยกว่า 2 เมตร มีทางลาดสำหรับคนพิการและผู้สูงอายุ มีวัสดุอุปกรณ์ระบบไฟฟ้าที่อยู่ในสภาพดีใช้งานได้ และมีการกำหนดให้ตลาดเป็นพื้นที่ปลอดบุหรี่ เทศบาลตำบลพนา มีการกำหนดหลักเกณฑ์และวิธีการในการจัดการขยะมูลฝอยที่เกิดขึ้นในตลาด ตามเทศบัญญัติเทศบาลตำบลพนาเรื่องตลาด และข้อตกลงด้านการจำหน่ายสินค้าในตลาด นอกจากนี้ยังมีการดำเนินกิจกรรมคัดแยกถุงพลาสติก ล้างตาก เพื่อจำหน่ายอีกด้วย รวมไปถึงจัดให้มีภาชนะรองรับสิ่งปฏิกูลและมูลฝอยในตลาดแบบแยกประเภท ทั้งในส่วนของมูลฝอยทั่วไป มูลฝอยอินทรีย์ มูลฝอยนำกลับมาใช้ใหม่ และมูลฝอยที่เป็นพิษหรืออันตรายจากชุมชน บริเวณพื้นที่ตลาดไม่พบขยะมูลฝอยตกหล่น มีบ่อดักไขมันหรือน้ำทิ้งและทางระบายน้ำในตลาด ตลาดและบริเวณโดยรอบไม่มีน้ำขัง รางระบายน้ำเสียเป็นชนิดรางมีฝาปิด สำหรับระบายน้ำรอบตลาดสามารถเปิดทำความสะอาดได้ง่าย รางระบายน้ำเสียสามารถระบายน้ำได้ดีไม่มีน้ำขังไม่อุดตัน และมีการทำความสะอาดเป็นประจำสัปดาห์ละ 2 ครั้ง มีการกำหนดหลักเกณฑ์ให้ผู้จำหน่ายสินค้าทิ้งขยะเฉพาะในวันที่มีการดำเนินการจำหน่ายสินค้าเท่านั้น นอกจากนี้ยังมีการนำมูลฝอยอินทรีย์หรือเศษอาหารที่เกิดจากตลาดไปใช้ประโยชน์โดยการทำปุ๋ยหมักและน้ำหมักชีวภาพ มีการส่งเสริมและสนับสนุนให้อทล.เป็นผู้นำในการจัดกิจกรรมรณรงค์ประชาสัมพันธ์ล้างตลาดในวันสำคัญทางพิธีการต่างๆ มีห้องส้วมแยกเพศชายหญิงออกจากกันเป็นสัดส่วน รวมถึงห้องส้วมสำหรับคนพิการและผู้สูงอายุ ภายในห้องส้วมสะอาดพื้นห้องแห้งไม่มีกลิ่นเหม็นและมีการระบายอากาศดี อุปกรณ์ภายในห้องส้วมอยู่ในสภาพดีใช้การได้ มีการทำความสะอาดห้องส้วมและระบบการควบคุมตรวจตราเป็นประจำทุกวัน มีระบบการเก็บกักอุจจาระถูกสุขลักษณะไม่ชำรุดและมีท่อระบายอากาศ รวมถึงมีผู้ดูแลรับผิดชอบในการรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อย รวมถึงความปลอดภัยของตลาด มีการล้างตลาดตามหลักสุขาภิบาลสัปดาห์ละ2ครั้ง คือวันอังคารและวันศุกร์ มีการจัดการควบคุมป้องกันสัตว์และแมลงพาหะนำโรคไม่ให้เกิดการรบกวนและก่อเหตุรำคาญในตลาดได้ จัดให้มีตาชั่งกลางที่ได้มาตรฐานเพื่อคุ้มครองสิทธิของผู้บริโภค สินค้าประเภทอาหารและเครื่องใช้ที่เกี่ยวกับอาหารต้องวางสูงจากพื้นไม่น้อยกว่า 60 เซนติเมตร ผู้ค้าในตลาดแต่งกายสะอาดเรียบร้อยและใช้วาจาสุภาพ มีระบบการรับฟังความคิดเห็นจากผู้ซื้อผ่านระบบไลน์ตลาดสด มีการสำรวจความคิดเห็นจากผู้ค้าเพื่อมาปรับปรุงตลาด และมีการประชุมชี้แจงทำความเข้าใจกับผู้ค้าให้ทราบความต้องการของผู้ซื้อผ่านการอบรมผู้ขายของและผู้ช่วยขายของในตลาดในด้านอนามัยสิ่งแวดล้อมและสุขอนามัย ด้านการส่งเสริมการจำหน่ายสินค้าและการท่องเที่ยวไม่มีการดำเนินการเนื่องจากไม่มีผู้ประกอบการขึ้นมาจำหน่ายสินค้าในตลาดสด เทศบาลตำบลพนาจัดการดูแลความปลอดภัยให้แก่ผู้ประกอบการ ผู้บริโภค และนักท่องเที่ยว โดยการจัดให้มีระบบกล้องโทรทรรศน์วงจรปิดหรือ CCTV รอบตลาดสด มีการจัดระเบียบร้านค้าให้เป็นสัดส่วน การจัดระบบการจราจรและจัดระเบียบการเดินรถให้ได้มาตรฐาน และมีที่จอดรถที่เป็นระเบียบและเพียงพอต่อผู้มาใช้บริการ